สวัสดีจ้า วันนี้พากับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้ะตั้มกับบิ๊กค่ะมากคือเก่าค่ะวันนี้ตั้มจะพาสู่ผู้สู่กับกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง
ขอบคุณเศร้าขอบคุณเศร้า
อ๋อ
ขอบคุณเศร้าบาทเศร้าบาทนะครับเศร้า
<laughs> สามห่อร้อยสามห่อร้อย <laughs> อันนี้คือห่อหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งห่อขนมจีนเปล่าหนึ่งห่ออาด
มากินเลยนะเอาตัวไปจับเลยพริกก่อน
อหย่างนี่ บอกพริกอามเอาที่ช่วยพี่นะเป็นไงคะพี่นัท
แสบ
นัวนัวหรือเค็ม
แสบพวกเราอืมพอดี
เนี่ยไม่อย่าง
ขนมจีนเราเนี่ยทำง่ายมาก
อยู่หลังตู้ก็มีครับ
เอาต้มเส้นยังปุ๊บมีวิธีทำให้ใส่แต่น้ำตาลเข้าไปเพิ่มแค่นั้นนะเพราะว่าถ้าคนใส่น้ำน้อยเนาะมันก็ต้องปรุงด้วยนิดนึงอ่ะพวกแต่ถ้ากินเลยก็ได้นะ
ยังเบย
แต่เราจะใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงเพราะว่ามันจะแบบพอดีนัวๆหวาน
ไม่ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรของ
ๆโอ้ย
ทางอุบลทางมุทลิกอุ้ยเขาเจ้าเอาน้ำตาลลงค่ะพี่น้อง
แมน
อืมอืมเรื่องอย่าง
อืม
แคบหมูติดมันกินแล้วติดคออืม
แซ่บอืม
อืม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 
อืม
อืม
อร่อยอืม
มาพอดี
อืมผักชีลาวหวานคำใหญ่ๆบอกเกรงใจใครเพราะกินเอง
คุณหมอคุณเจ็บปากเขาเจ็บแท่นมันเนาะ
เนาะ
อืมน่ะคุณหมอคุณจะคิดลึก
ม้วนม้วนโอ้ยในคำพอดีคำปมๆจัดไป
แคบหมูนี่เป็นอย่างที่เขากันก็ข้าวปุ้นเต้าแห้งครับพี่น้อง
อืม
ผู้ใดผู้ใดอยากจะลองกินนะคะพี่น้องสั่งแบบเป็นพร้อมทานนะคะสามห่อร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีแล้วก็ซื้อแคบหมูไปเพิ่มค่ะอืมนี่เบิดเฮือนอืมอืม
เชื่อมโทนอร่อย
อืม คือพอโอปอแต่ก่อน มันเห็นแน่นอน
เอามา
กินกระเทียมโทนคือบักยุ่มดอง
<laughs>
แต่มันอร่อยดีนะมันเหมือนมะยมดองอะ
เอาจริงๆก็ไปกินกับพริกเกลือได้
อืม อืม เหมือนเนี่ย มันรสชาติเหมือนกันแค่มันไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากนะ อืม ข้าวเหนียวดิ
กล้วยเส้นครับกล้วยเส้น นี่นี่
อืม อืม
อืม
พันไป
อืม
อืม อืม อืม
อร่อย
อืม
นี่ห่อ
หนึ่งห่อ
โอ้โห
พี่น้องจ้าทำเพจใหม่ค่ะ ฝากไปกดติดตาม เพจใหม่ให้ตามไหมจ้ะตั้มมี่หิวข้าวนะ
ชื่อเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกันเติมแค่น้ำเข้าไป
รูปก็เหมือนกัน
เอ ไอ ก็ติตรวจสอบว่าอ้าวนี่เพจนี้เป็นเพจก๊อปปี้หรือเปล่า อันตรวจสอบเพจเจ้าของอีดีนั่นบ่บ่บ่ตรวจสอบแบบ ไอ้ตรวจสอบคักอยู่ บัดพ่อ เพจปลอมนี่บ่ตรวจสอบคัก หอบ่ตรวจเลย
แมน
แค่เขาแต่งเสียงนิดเดียวเนี่ยโอ้สบายมาก แอบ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  อืม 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 ห่อหนึ่งพอดีสองคน
แมน กับผักพอดี
ป้าป้าแกะหน่อย แกะ มือมันเปียก ยุ่งหลายหลายพี่น้องอะ หนาฝนเนาะ
อืม
ขนมจีเอ็นแคบหมูกับติดมันหอม ครับ เอาอะไร
ผักขามากินเหรอ
นะคะใช้ไปครับ
ผักเหม็น
ตัวใครตัวมัน อ๋อค่อย <laughs> เป่าเส้น อืม อืม
อร่อย
อืม อืม เวลาไปกินค่ะพี่น้อง เขาจะกินแบบนี้เนี่ยเขาเด็ดผักลงแบบนี้เนี่ยค่ะ อืม ผักคืออย่างไรค่ะ ต้นตำรับ อืม ต้นตำรับ บดยุงเทศกรุงไทยก็กินได้ค่ะอยู่ต่างประเทศก็กินได้ อืมอืมอืม
ข้าวปุ้นซาว ถ้าอยากกินอร่อยต้องไปกินที่บุญทลิก
ใช่
ต้นตลับต้นตต้นตำรับ <laughs> อืมแต่ถ้า
ต้นตลับ
ไม่มีเวลาไปบุญทลิกหรือคนอยู่ไกลไม่อยากเออขี่รถไกลไปบุญทลิกต้องสั่งจากเพจตั้มมี่
เหมือนกันอร่อยมาก
จากต้นตลับเลย
อืม
<laughs> ไม่ต้องไปถึงบุญทลิกสั่งกับเราก็ได้
ของต้นตลับเลยนะไม่ใช่ต้นตำรับนะต้นตลับ
ต้นตลับ
อืม บุญทลิกเนี่ยเป็นต้นตำรับแต่ของตำนี่เป็นต้นตลับค่ะ แคบหมูโบราณ
ขี่ผ่านบุญทลิกต้องแวะกินข้าวปุ้น
บางคนน่ะต้องเสียค่าหิ้วทีละสี่สิบห้าสิบบาท
คือใครขี่ผ่านบุญทลิกเนี่ย แวะครับ แวะลองกินดูข้าวปุ้นซาวบุญทลิก อร่อย
ให้ผู้ใดอยากลองชิมมึงกับของตำมีอันนี้
อืม
แต่นี่ ผู้ใดเคยกินแล้ว น้ำปลาร้านัวมา
อืม
ก แล้วก็เส้นขนมจีนเหนียวแห้งแห้งค่ะพี่น้องเป็นเส้นบีบสดเออแม่นค่ะ ซ้ำบีบสดนั่นแหละที่เขาไปเอาไปต้มเองลวกเองค่ะที่บ้าน คือ พี่น้องบางคนมาใช่พี่น้องบางคนมาเป็นพี่หมอไม่ให้กินพวกของหมักของดองแต่พี่เรากินของของตั้มได้เพราะมันมีมันไม่ใช่บักดองนะ
เป็นยาวเนาะ โอ้อร่อย
เลอะ น่ะรักไม่น้ำเลย
อันผู้อื่นเขาก็ไปสื่อแบบเป็นอ้วนๆแบบขาอ่อนๆมาเบิดเลยเนาะ
อืมอ่า
มันก็กินกัน ของเรายังก้านแข็งอยู่เลยนะ อืม
หืม ข้าเจ้า เสือผักขาปลอมนะ ผักขาของแท้ตั้งแต่นี้นะแข็งแข็ง
สาขาเกษตร
อือ
เกษตรปลูกอ่อนๆอ่ะ
อืมถ้ากินแล้วก็ต้องบาดปากได้นั่นนะของแท้เลย เหม็นกลุ่มห้องกลุ่มบ้านนั่นแหละคือผักขา เจ้าทอดไข่แซ่บแห้งนะคะเนาะ
ทำไมของอร่อยต้องเหม็นอ่ะ
อย่างเช่น ผักขา กะปิ
คนชอบกินอะไรเหม็นๆ โอ้เขาขึ้นไปเยอะมากเนาะ สามสี่คำคำแบบ เกลี้ยงเกลี้ยงผัก
อืม
เดี๋ยวจะผัก
อืม เพิ่นสิใส่ผักพายจ้ะพี่น้องผักพายกะหล่ำ แล้วก็อืม
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งนา ผักบุ้งนาบักใหญ่ๆนะเหมือนผักบุ้งเย็นตาโฟ
แม่น
อืม
ว่าอร่อยอืมแบบ
อืมเลยค่ะ
อืม
หิวข้าวเนาะ ฝนตกดีดี
ที่อื่นฝนตกเหมือนอุบลเนาะ
อืมกันเนาะ
อุบลก็ตกคูมือคูเว้น
มันก็ตก
ตกจงบ่ได้เฮ็ดหยัง
ชาวบ้านเขาบ่ตกเด้
อืม โอ้
อืมน้องคะ
ครับ
ช่วงนี้บุญบั้งไฟหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ ตะม่วนตะม่วน บางคนบอกว่า บางคนบ่ได้เล่นบุญบั้งไฟนี่สามปีเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย <laughs> แต่มันยังบ่ได้เบิ่งหมอลำบุญบั้งไฟอยู่โดนแล้ว เนาะจนลืมแหมจนลืมว่าเคยมีแบบนั้นน่ะนะ อืม
ความ ขึ้น
เนาะ
เสียใจเกลี้ยงเหรอ
อืม ในใจก็อยากเบิ้ลอีกนะ
อ้าว
นี่ไง นะ
โอ้แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บกระดอกกระเดือ แซ่บอีหลีเหรอ
นะครับนะ เดี๋ยวมึง
เล็ม ได้เส้นได้คำหนึ่งแล้วตัว
แคบหมูแซ่บแห้ง
โอ้
อ่ะพวกท่าน
พอละอิ่มละ
อืม ไม่หิวเลย
สมใจอยากไม่ได้กินนาน
อืม
ของเจ้าของยังไม่ได้กินเบิ่น ก็กินยังแน่เนาะเมนู
อืมอืม
แต่ละเมนู
ไม่โดนเธอกินแซ่บอ่ะ มา อืมเอาที่อยู่ อืมน้องจ้ะอิ่มแล้วเบิดแล้ว
อิ่มแล้วครับ
ผู้ใดสนใจ แคบหมูกระเทียมโทน ขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้ะ ทักสั่งซื้อที่เพจตั้มมี่หิวข้าวนะ แบบตัวนี้ตั้มมือนี่ตั้มเฮ็ดแบบซาวน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าของตั้มมี่ได้จ้ะพี่น้องแล้วก็ผงชูรสน้ำตาลแค่นั้นจบ แล้วก็บักพริกแค่นั้นค่ะ ผงนัวกะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายกะผมโลนเนาะ <laughs> ปลาแดกห้องน้อยอีกแล้วนะคะ เอาแต่สินค้าถ้าสั่งนะคะพี่น้องคะกสิพร้อมส่งหลังที่ตามกลับมาจากเที่ยวแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากลับมาวันที่ต้นเดือนนะกะส่งประมาณที่สี่นะคะพี่น้องคะเอา เอาเป็นว่ามือนี้คลิปนี้ค่ะตามกับปิกะ กะ ขอโทษขออภัยสำหรับ การกินมั่วม่ามการกินบ่สุภาพนำจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า